นายอันยองพบกับยาย official ก็คือตอนแรกจะไม่สนใจแหละ เกี่ยวกับประเด็นดราม่าต่างๆนานา ก็คือแบบ แต่เราเห็นคลิปหนึ่งใน เอ่อ ตอตอ มันมีช็อตที่พูดถึงข่าวของพี่บิวใช่ปะ ขอฟังเต็มๆก่อน ฟังตัดๆแล้วแม่งแบบเหมือนจะลำเอียง แต่ขอฟังเต็มๆก่อน แป๊บนึงนะ
อ่ะแล้วประเด็น
นี่คือจะเข้าเรื่องจริงๆแล้วใช่ไหม
ใช่ไม่ไม่ที่ก็เอาด้วยทั้งหมดทั้งมวลที่บอยที่ผ่านมายังไม่เคยยังไม่ได้เคลียร์
ยังไม่ได้เคลียร์
โอเค
กระแสดราม่าในค่ายเป็นไงบ้างพี่บอย
เอ่อ ผมจะบอกว่าในชีวิตผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองจะเจอ ผมเป็นคนที่โตมาในครอบครัวที่อบอุ่น เอ่อครอบครัวผมเคยลำบากแต่ว่า
แค่นี้ก็แบบ ขออีกนิด
เรารักกันมากแล้ว
เฮ้ย แปลกๆ อะไร อะไรคือคำพูดแต่ละคำที่หลุดออกมา อะไรคือการคัดคนใหม่ หรืออะไร เลือก มีทั้งดีและไม่ดีอย่างนี้หรอ ใครที่ไม่ชอบอะไรยังไง พูดอะไร ตัวเองรับจบเหรอ ใช่เหรอ รับจบจริงปะ ใครเป็นคนรับจบกันแน่เหอะ โปรโมทหนังก็โปรโมทไปดิ จะมาพูดเรื่องเก่าให้มันได้เลยวะ ถามแล้วไงถามก็ไม่ตอบก็ได้ปะ นี่โปรโมทหนังเนาะ ไม่ใช่โปรโมทดราม่า ขอบคุณดราม่าที่ต่างๆ ก็คือแบบ เออ เปลี่ยนเซตใหม่ เปลี่ยนโปรใหม่ คัดคน เหรอ ไปก็ควรไปแต่แรกเว้ย ไม่ใช่มายื้อจนวินาทีสุดท้าย ยื้อแล้วมันได้อะไร ตอนนี้ก็คือ mindset เรา ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรเลย ที่ผ่านมามันคืออะไรวะ ที่ผ่านมามัน มันคือเรื่องจริงจริงเหรอวะ งงไปหมดเลย โอ้ พูดยากอะ ก็คือตอนนี้มันจบจริงๆ มันไร้เยื่อใยทุกอย่าง ก็คือมันจบแล้วเนาะ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเดิน move on ต่างไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ ไม่ต้องพาดพิงกันแล้ว ก็คือตอนนี้ก็คือแบบ จบเหอะ จบสักที ห้ามพูดถึงกันแล้วเนาะ ก็คือแบบถ้ามันแย่ขนาดนั้นก็ไม่ต้องมาใช้ชีวิต ของใครของมันจบ เนาะ ถ้าคำว่า ไม่เอาแบบเดิมแล้วก็ก็คงไม่ต้องก็คัดคนให้มันได้ดีๆแล้วกันเนาะ ถ้ามันแย่จริงก็ ให้มันแย่ให้สุด แต่คือฝั่งเราก็คือจะปล่อยเบอร์เลยเนาะ ในเมื่อเขาใส่มาขนาดนี้แล้วอะ ก็ควร เขาทิ้งแล้วเขาทิ้งขนาดนี้แล้วก็ทิ้งคืนได้ไหมอะเราก็คงไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแล้วเราก็ไม่ต้องไปหวัง ก็คือเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายแหละที่ไปดูเนาะ ก็คือรักแหละแต่ยังก็ยังอยู่กับไบเบิลเหมือนเดิมยังรักก็คือแบบ วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยก็คือมีเขาเอาเบิลมาโปรโมทเว้ย โปรโมทเอ่อแมนสวง เหมาลงของใครของมันงงมากเหมาลงอะเหมา เหมาลงไอศิลปิน ในเมื่อเนี่ยแต่ในตัวหลักมีแค่สี่คนเนาะ หนึ่งสองสามสี่แต่เอาทุกคนในค่ายมาขายงงเด้อ แล้วก็มีสิทธิพิเศษมีไฮบายทุกคน แต่ละโรงไม่เหมือนกันก็คือ stand ใคร stand มาเลยขายอย่างนี้เลยงงมาก แล้วเราก็ซื้อกับบ้านพี่บาสไปแล้วเว้ยแล้วเราก็ต้องมาซื้อกับเบิ้ลต่ออีกเพราะว่าในเมื่อเราอยากเจอทั้งคู่อะแต่มันคน แต่มันคนละวันอยู่แล้วแล้วมันของงานเบิ้ลอะมันหยุดวันหยุดเราพอดีเลยเว้ยจังหวะมันได้มากแต่คือแบบ กดบัตรวันที่สิบหกนี่แหละวันนี้วันที่เก้าพรุ่งนี้วันที่สิบอีก เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอีกแปดวัน ใช่ปะวะตกเลขไหมเนี่ยเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอีกแปดวัน กดบัตร ขอเอ่อแล้วก็ เอาง่ายๆคือไม่น่าจะเต็มหรอก แต่อยากเจอเบิ้ลแล้วก็มันมีสุ่มถ่ายรูป มีสุ่มได้เสื้อ พร้อมลายเซ็นแต่งงลายเซ็นใครลายเซ็นเบิ้ลเหรอเบิ้ลอยู่ในหนังเรื่องนี้เหรอ งงเอาลูกเรามาขายแล้วอะไรต่อใครรับจบดราม่าทุกอย่างงง งงไปหมด เฮ้ย เซ็งว่ะ ไปต่อไม่ถูกเลยอะ ก็คือแบบ มันควรจบแล้วมันไม่ควรมาวางระเบิดอีกรอบนึงก็คือรับจบทุกอย่างแล้วอะทำไมอะทำไมมันถึงยังเป็นอย่างนี้อยู่ทำไมมันถึงยังไม่จบมันถึงมันถึงไม่ก็คือ จะพูดทุกอย่างก็คือแบบว่า เฮ้ยเหนื่อยใจว่ะ มาประมาณนี้แล้วกัน ไม่รู้จะอัปเดตอะไรก็คือแบบ เออ ไปดีกว่าไปหาพี่พี่เอ่อพี่บิวเขาก็ชวนทำบุญเหมือนเดิมเลยพี่บี ทุกคน donate ได้นะไปสร้างวิหารด้วยกันไปสร้างบุญด้วยกันก็คือเวรกรรมที่ทำมาคงตัดขาดกันชาตินี้แหละไม่ต้องมีอะไรกันแล้ว ต่างคนต่างอยู่ ทำบุญกับพี่บิวดีกว่า happy สร้างบุญด้วยกันเนาะอะไรจะเกิดมันก็จะเกิดแหละตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรจะเสียหายแล้วก็คือมีงานมีการทำก็โอเคแล้ว ใช้ชีวิตได้ปกติทำทุกอย่างก็คือไม่ต้องเกี่ยวข้องกันอีกก็คือจบเลย ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเราเป็นแค่แฟนคลับอะเราก็รู้สึกได้น้อยได้หรืออะไรก็ตามมันอยู่ที่มันไม่มีใครบังคับเราได้หรอก ใครไม่ไหวก็ไปได้ถอยได้แต่ว่าอย่ามาทำร้ายหรือด่ากันอีกรอบหนึ่งเลยก็ตาม เข้าใจกันเนาะแบบเออเราก็เราก็อยู่ในพื้นที่ของเราอะเราก็ไม่น้อยเราก็ไม่ได้พาดพิงถึงใครก็ตาม แต่ก็ยัง เฮ้ยพูดยากว่ะ ใครจะไปก็ ก็ได้แต่ว่า อยากมาพูดให้เสียความรู้สึกกันอีกเลยเนาะ ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรอัปเดตเลยแล้วก็เออแล้วก็ของพี่บิวเออเตอร์หนิงนะจะมาอีกเล่มแล้ว เอ้ยพี่บิวน้องไม่มีตังค์ โอ้ยโอเคพี่บิวมาอัพเว้ยบอกก็ยังดีมามามาโปรโมทนิตยสารให้เขานั่นแหละ เอออย่างน้อยก็เคลื่อนไหวให้เห็นบ้างใช้ชีวิตไปนะพี่ no สน no drama ปงได้แล้วก็คือแบบยอมรับความจริงไปเถอะ จะจริงไม่จริงจริงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังไงก็ตามก็คือรับจบไป ใจหนึ่งอะอยากให้พี่เขาออกมามี react อะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาเปิดมาขนาดนี้แล้วก็เออ แต่มาทำให้พวกเขาเจ็บปวดเนาะ ขอโทษแล้วขอโทษอีกก็ไม่รู้จะรับจบยังไงแล้วก็ตอนนี้ก็แบบขอโทษไปมันก็บอกว่าเสแสร้ง ก็ไม่รู้จะทำไงแหละ ตอนนี้ก็ปล่อยเบอร์ไปก็ได้ปงไปเลยพี่ ออกมาก็ดีไม่ออกมาก็ดีแต่ไม่ออกมาก็จะดีกว่าให้มันรับจบทีเดียวไปอย่างนี้แหละรับจบไปไม่ต้องไปต่อยอต่อล้อต่อเถียง ไปจัดการอีนั่นให้เด็ดขาดแค่นั้นพอ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็คือให้มันจบให้มันจบภายในปีนี้ได้ไหมปีนี้ให้มันเป็นปีที่มันเลวร้ายที่สุดในชีวิตแล้วก็จบไปเลยปีหน้าก็คือเกิดใหม่เกิดใหม่แล้วเกิดใหม่อีก พอแล้วก็คือครั้งนี้เกิดใหม่แล้วก็คือพอเลยก็คือให้มันจบ ที่ปีนี้อีก ปีหน้าก็ขอให้มัน happy ending แล้วก็ขอให้ได้เจอภายในปีนี้อีกอีกห้าเดือนขอให้ได้เจอได้ไหมสิงหาไม่ได้เจอแล้ว กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอีกสี่เดือนอีกสี่เดือนต้องได้เจอนะไม่งั้นก็ งานเขาดาวเลยก็ได้พี่วิวหนูหวังนะ หวังว่าเราจะได้เจอกันในงานเขาดาวเราต้องไปปาร์ตี้กันทุกอย่างมันรับได้หมดแหละมันไม่มีอะไรที่รับไม่ได้แล้ว ก็คือแบบ เออคนที่ยังอยู่ก็ขอบคุณก็คือแบบตอนนี้ก็คือแบบไม่อยากพาดพิงไม่อยากอยู่ ถ้ามันถ้ามันจบมันก็จบแล้วไม่ต้องมาพาดพิงถึงกันหรอกไม่ต้องมาขอบคุณดราม่าไอ้เหี้ยอะไรต่างๆอ่ะ ตลก ไร้สาระ มันพูดที่แบบมันพูดที่แบบไม่ต้องให้อีกคนนึงมันรู้สึกแย่ก็ได้เว้ยจริงๆ รับไม่ได้จริง ก็คือ อีกใจก็แบบ ที่ผ่านมามันคืออะไร มันไม่มีมันก็คือ ธุรกิจการละครอย่างเดียว ก็เก่งนะทำให้เราเชื่อให้เราร้องไห้ได้ขนาดนั้นนะ เราอาจจะลำเอียงเลยแต่ว่า ของมันก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ามันคืออะไร ในเมื่อคุณทิ้งคนหนึ่งคุณทิ้งพี่เราได้แต่ว่าไอคนที่มันสร้างเรื่องคุณไม่ทิ้งสักคนงงมาก อันฟอร์คนอันฟอร์คนของเราได้ยกค่ายแต่อีสองคนนั้นยังติดตามอยู่งงมากคือ คือแบบอยู่กันยังไงอะ ตลก ทุกอย่างคือแบบตลกมากไม่เข้าใจงงทุกอย่างเลยตอนนี้คือแบบ แบงค์แบบ ไม่เข้าใจอะไรเลยไม่มีใครอธิบายอะไรได้เลยให้เราได้เลยงงมาก ก็คือตัดสินใจแล้วถ้าคุณมาชัดเจนขนาดเนี้ย คุณก็อยู่กับของคุณไปแล้วก็อยู่ของเราก็ไม่ต้องพาดพิงกันอีกแล้วเนาะก็คือจบตัดขาดไรเยื่อใยจบเลย พอกันที ก็คือครั้ง จะอยู่กับเบิ้ลแค่คนเดียวอะ พอแล้วจะไม่อาใครกับใครละ ถ้า ถ้ายังไงก็ตามก็คือแบบ เป็น stan เหมือนกันค่ะ งั้นก็ stan เหมือนกันเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะถ้างั้นเนี่ยบ๊ายบาย จบเลย โอเค มาประมาณนี้ มามอยสบายสเก้าต่างๆนานาคือแบบ แปลกดีแต่กลับป่วยมากบ๊ายบายเราเดี๋ยวป่วยมากก็ป่วยนะ ตลก <laughs> โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายไม่รู้อะไรจะพูดแล้ว งง งงแบบบวก อ๋อ ตาย